เห็นอารมณ์มันมีเกิดขึ้นแต่เรายังไม่เห็นอารมณ์เกิดดับ เราต้องไปเห็นอารมณ์แล้วมีตัวผู้รู้เข้าไปรู้ รู้เสร็จปุ๊บมันผูกติดกับอารมณ์แล้วมันดับตามไปพร้อมกัน ไอ้ตัวที่ดับคืออารมณ์ดับเมื่ออารมณ์ดับจิตตั้งอยู่ไม่ได้ก็ดับตามอารมณ์นั้นเฮ้ยเห็นจิตเกิดดับว่ะ มันมีจิตเข้าไปรู้ตั้งดับรู้ตั้งดับไอ้จิตเกิดดับ แสดงว่าจิตมันเกิดดับอารมณ์ก็เกิดดับจิตเกิดดับตามอารมณ์ มันเกิดดับตลอดเลยเริ่มเห็นแล้วทีนี้ตามดูการเกิดดับนี่การเกิดดับเริ่มเห็นแล้ว จิตในจิต จิตตานุปัสสนาตามเห็นการเกิดดับเห็นรอยต่อของการเกิดดับของจิตตรงนี้ให้ได้ มองมันอย่างเดียวแล้วทีนี้พิจารณาต่อไปเหมือนเดิมเลยจิตไม่เที่ยงเป็นทุกข์จิตเป็นทุกข์ยังไงอารมณ์เป็นทุกข์ยังไงอารมณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทำไมมันถึงไม่เที่ยงอารมณ์ไม่เที่ยงยังไงอารมณ์มันอยู่กับเราสักพักหนึ่งหนอเดี๋ยวมันก็ดับลงไปมีวิญญาณเข้ามาตั้งรู้รู้เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ดับลงไปจะรู้หรือไม่รู้มันก็ดับลงไปอยู่ดีเราไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์นี้ว่าเป็นของเราเราจึงมีความทุกข์ความสุขไหลไปตามอารมณ์ในมันแล้วเราจะเข้าไปยินดีร้ายในอารมณ์นี้ไปเพื่ออะไรสุดท้ายแล้วอารมณ์นี้เกิดขึ้นตั้งมาให้เราอยู่ผูกติดกับอารมณ์นี้ด้วยอำนาจในความเพลินจึงนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนแก่ใจเรา มองเห็นแบบนี้พิจารณาไปว่ามันไม่ใช่ตัวตนเรานะมันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยนะ พิจารณาไปตามความเป็นจริง แล้วเห็นการเกิดดับนั้นตามความเป็นจริงแล้วพิจารณาการเกิดดับเป็นโทษเป็นทุกข์อย่างยิ่ง พอเวลามันเห็นการเกิดดับชัดขึ้นเต็มรอบขึ้นพิจารณาอย่างแยบคายแล้วขึ้นเกิดอะไรขึ้น ทีนี้มันเริ่มเห็นอะไร ไม่เที่ยงสิ ใช่ไหม จิตเกิดดับมันเที่ยงไหมอะไม่เที่ยงเกิดแล้วก็ดับเที่ยงไหมไม่เที่ยงเพราะอะไรจิตมันแปรปรวนไว้เฮ้ย มันมีความแปรปรวนตามอะไรตามอารมณ์ ที่เป็นฐานที่ตั้งแห่งวิญญาณเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเลยเวลาเราคิดมาตลอดว่าจิตมันเป็นผู้รู้จิตมันอยู่กับเราไปตลอดสังสารวัฏจิตนี้เป็นของเราจิตนี้ไม่ตายเราเข้าใจแบบนั้นมาตลอดแต่สุดท้ายมันตายไหมมันตายอยู่ต่อหน้าต่อตานี่เห็นอยู่นี่ไม่เที่ยงเนี่ย ไอ้ตัวที่เข้าไปรู้อารมณ์มันไม่เที่ยงเนี่ย สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์เพราะอะไรมันแปรปรวนไงมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามันจึงนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนเริ่มเข้าใจแล้วว่าทุกข์มันเกิดจากตรงนี้ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวตนจริงอ้าวตายละเข้าใจมาตลอดว่าจิตเป็นของเราสุดท้ายไม่ได้มีอะไรเป็นของเราเลยแม้แต่จิตก็ไม่ใช่ เพราะอะไรมันอาศัยในการเกิดขึ้นตั้งแต่กายานุปัสสนาขยับมาธรรมเวทนานุปัสสนาขยับมาจิตตานุปัสสนาจนมาถึงธรรมานุปัสสนามองเห็นธรรมแล้วเนี่ย เข้าใจตามหลักเหตุผลแล้วตายแล้วว่าเข้าใจมาตลอดว่าเป็นของเราหมดเลยสุดท้ายไม่ใช่เรา สิ่งใดไม่เที่ยงที่มีความแปรปรวนไปตลอดเวลานั่นนำมาซึ่งความทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นคืออนัตตาไม่มีตัวตนจริงเลยอาศัยแต่เหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตลอดวันตลอดคืนมีแต่ความเป็นของที่ทนอยู่ไม่ได้ตั้งอยู่ไม่ได้เนี่ยทุกข์ เห็นตามจริงเลยเห็นไตรลักษณ์ที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาถึงบางอ้อเลยโอ้นี่เองไม่ใช่ตัวตนของเรา เนตังมะมะนั่นไม่ใช่เราเนโสหมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราจบเลย เห็นเลยทีนี้สักกายทิฏฐิขาดออกจากกันเลย เห็นแล้วว่าไม่ใช่เรา โสดาปัตติมรรค ได้แล้ว เข้าใจลำดับยัง ทำได้ไหม ทำให้ได้ ทำได้ไม่ได้มันอยู่ที่พวกเรากันเองไม่เกี่ยวกับใครนะมันอยู่ที่อินทรีย์บารมีของเราในการไปฝึกคือสมถวิปัสสนา จริงๆการพิจารณาวิปัสสนามันละเอียดละออมากกว่านี้เยอะแต่เวลามันไม่พอก็ต้องค่อยๆเก็บสะสมไปในแต่ละครั้งในแต่ละครั้งมาฟังบ่อยๆเราจะสังเกตได้ว่าอาจารย์จะพูดซ้ำกันบ้างไม่ซ้ำกันบ้างแล้วเวลาคนฟังบ่อยๆมันจะได้ทุกครั้งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะเก็บประเด็นได้แล้วเวลาเราไปปฏิบัติความสงสัยเราจะตัดน้อยลง แต่คนที่ไม่ยอมไปปฏิบัติ มันจะสงสัยอยู่อย่างนั้นอ่ะมันต้องยังไงวะไม่เห็นอ่ะมันจะเห็นได้ไงมันไม่ทำ ไปทำก่อนสิแล้วเดี๋ยวมันจะคลายความสงสัยการศึกษาไม่นำไปปฏิบัติเสียประโยชน์เปล่าการศึกษานำไปสู่การปฏิบัติย่อมได้ผลของการปฏิบัตินั้น ดังนั้นถ้าเราทำสมถะกับวิปัสสนาคู่กันไปอย่างที่อาจารย์สอนไปแล้ว เราจะสามารถเข้าถึงกระแสของความเป็นผู้พ้นทุกข์พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายได้เข้าสู่กระแสได้ ความสุขจะมากความทุกข์จะน้อย เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยพยายามฝึกฝนอบรมตัวเองให้มาก ทำความเพียรให้ยิ่งยวด อย่าย่อท้ออย่าท้อถอย ต่อการศึกษาพระธรรมคำสั่งสอน เราปรารถนาความพ้นทุกข์กันทุกคน แต่เวลาจะลงมือปฏิบัติกลับไม่ปรารถนา ลงมือปฏิบัติกันเลย ขวนขวายในการไปสรรหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์สรรหาในการฟังธรรมแต่ไม่ขวนขวายในการตั้งใจในการลงมือปฏิบัติธรรมที่ตัวเองเลย เราได้ยินได้ฟังถึงเวลาอยู่ต่อหน้าอาจารย์ก็ฮึกเหิมอยากจะทำขึ้นมา แต่เวลากลับไปก็ถอยหลังลงคลองกันหมด ลงชักโครกปั๊มน้ำมันเมื่อเช้าเนี่ยนะไปหมดแล้วนะ มันน่าจะกดลงไปพร้อมกับไอ้ก้อนพวกนั้นนะ ความขี้เกียจนะ เนี่ยปัญหาเพราะการฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเองมันเกิดจากการที่เราไม่ได้สดับในคำของพระเจ้าไม่เอาตัวเองไปอยู่ในกระแสแห่งคำสอนตลอดเวลา เรามันติดโซเชียลเราเสพแต่สื่อ เสพแต่โซเชียลถ้าเราเสพพระธรรมอยู่ตลอดเวลาพระธรรมมันจะคอยซักฟอกใจเราเพราะเราจะมีโอกาสในการพิจารณาธรรมอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเวลานั่งเฉยๆว่างๆพยายามฟังธรรมเปิดหาฟังธรรมมาฟังบ่อยๆซ้ำๆไอ้ไลฟ์สดที่อาจารย์ด่าฟังไม่ต้องไปฟังเยอะ เพราะมันเป็นการเคลียร์ความเห็นผิดคนไอ้นั่นน่ะเลิกฟังได้แล้วเพราะพวกเราเข้าใจหมดแล้วแต่เวลาไลฟ์สดจะอยู่ฟังก็ไม่เป็นไรแต่เวลาเราลอดนอกออกจากไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์สดไปเอาภาคปฏิบัติมานั่งฟังพิจารณาใคร่ครวญบ่อยๆซ้ำๆเป็นประจำจนเกิดความเคยชิน ให้มันสามารถนำสภาวะธรรมเหล่านั้นมาพิจารณาเราจะได้ไปปฏิบัติได้แล้วพิจารณาใคร่ครวญอยู่ตลอดเวลาพวกเราทุกคนเนี่ย ควรจะฟังไอ้บริบทนี้ได้แล้ว คนที่มาถึงจุดที่ปฏิบัติที่นี่แล้วเนี่ยควรจะต้องเริ่มต้นในการขวนขวายในการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันปล่อยให้คนที่กำลังเคลียร์ความเห็นผิดอยู่ยังเข้าใจอยู่น้อย อาจารย์ลากพวกเรามาเพื่อนำมาสู่การปฏิบัติในปัจจุบันก็เพื่อให้พวกเราเนี่ยเข้าใจในหลักคำสอนให้ง่ายที่สุดแล้วนำไปปฏิบัติให้มากที่สุดอันนี้มันเบื้องต้นไปถึงท่ามกลางไอ้ที่สุดพวกเราต้องไปทำกันเอง ไปทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ต้องเริ่มต้นทำด้วยตัวเอง เข้าใจแล้วจะไปหาครูบาอาจารย์ที่ยิ่งไปกว่านี้ก็ยิ่งดี เพื่อที่จะปฏิบัติได้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันให้ได้มันสำคัญมากนะ เราอย่าคิดว่าความตายเนี่ยมันยังไม่ถึงเรานะมันอาจจะตายตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็ได้เราต้องฝึกในการยอมรับตามความเป็นจริงว่าเราตายตอนไหนก็ได้ เราทุกคนตายง่ายมากอ่อนแอมากต่อความตายนี้อย่าตั้งอยู่บนความประมาทว่ามันจะไม่ตายเร็วๆนี้ยังมีเวลาในการเร่งความเพียรปฏิบัติภาวนา มันตายได้ตลอดอ่ะใช่หรือเปล่าอันนี้จังไม่เที่ยงเตรียมตัวเร่งความเพียรของตัวเองเต็มที่ทำอะไรเท่าที่ตัวเองจะสามารถทำได้เพื่อตนเองยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองก่อน อย่าตั้งอยู่บนความประมาทอย่าเป็นผู้เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลังเร่งทำความเพียร แล้วพระเจ้าเนี่ยฝากบอกเสมอในพระไตรปิฎกก็บอกไว้ พระองค์ทรงบอกเสมอว่าอย่าให้การสอนธรรมะของพระองค์นี้เป็นที่เหนื่อยเปล่าแก่เราเลย อย่าให้เหนื่อยเปล่า ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์คนไหนก็ตามอย่าให้ท่านเหนื่อยเปล่าในการสั่งสอนธรรมนั้นให้พวกเราขวนขวายในการทำความเพียรเร่งการทำความเพียรเร่งการทิ้งอกุศลเจริญกุศล แม้ในวันหนึ่งคืนหนึ่งไม่ได้ปฏิบัติภาวนาในระหว่างวันก็ต้องละทิ้งอกุศลเจริญกุศลในใจ ฝึกสมถะวิปัสสนาพิจารณาให้รู้เห็นตามความเป็นจริงในวันหนึ่งคืนหนึ่งตลอดอิริยาบถการยืนการเดินการนั่งการนอน การคู่แขนการเหยียดขา การก้าวการลิ้มรสการทำทุกอย่างทุกอย่างที่สามารถทำได้รีบเร่งในการทำความเพียรให้ได้มากที่สุด ความทุกข์มันหนักนะการเกิดการแก่การเจ็บความตายนี่มันหนักนะมันเป็นภาระหนักอย่างยิ่งนะไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยไอ้กองทุกข์เนี่ย ไอ้ก้อนทุกข์ที่เรากำลังแบกกันอยู่เผชิญกันอยู่ในทุกวันเนี่ย ทุกข์จากการพลัดพรากผิดหวังทุกข์จากการเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลทุกข์จากการที่มีบ้างไม่มีบ้างทุกข์จากการเป็นหนี้เป็นสินทุกข์จากการรักเขาเขาไม่รักทุกข์จากการที่ระทมร้องไห้ทุกข์จากการเจ็บป่วยได้ไข้จากโรคภัยไข้เจ็บ ไอ้ความทุกข์เหล่านี้มันหนักหนาสาหัสนะ แล้วทุกข์ที่จะหนักหนาสาหัสกว่านั้นคือทุกข์ของความตาย เพราะเวลาที่เราจะตายขึ้นมาในเวลานั้นมันเตรียมตัวเองไม่ทันนะมันจะหนักหนาสาหัสทุรนทุรายจะเป็นจะตายขนาดไหนนะเราไม่สามารถรู้มันได้แต่ถ้าเราฝึกเตรียมตัวมาอย่างดีเวลาตายมันจะรอด โอกาสของความตายนั้นมันจะไปได้อย่างรวดเร็วเราจะมีสติสัมปชัญญะในการรอคอยการตายมีกุศลถ้าเราเอาสติจับไว้ที่กายก่อนตายได้ร่างกายจะไม่ทุรนทุรายจากอาการของการขาดสติมันจะเป็นแต่เพียงทุรนทุรายทางกายแต่จิตจะไม่ทุรนทุราย แม้ร่างกายจะสั่นไหวสั่นสะท้านจากการเจ็บป่วยได้ไข้หรือเครื่องมือแพทย์ขนาดไหนก็ตามแต่จิตจะไม่สั่นสะท้านต่อความกลัวต่อความตายนั้นเพราะฝึกเตรียมตัวตายของตัวเองมาอย่างดีแล้ว เร่งทำความเพียรเอาให้ได้ในชาติปัจจุบันอย่างน้อยก็โสดาบันนั่นคือเป้าหมายของเรามันจะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าไปคาดหวังว่าต้องได้ เอาแค่ทำไปตามเหตุตามปัจจัย เดินไปตามเหตุตามปัจจัย แล้วมันจะได้ตอนไหนก็เอามันตอนนั้นไม่ได้ทำต่อไปจนกว่ามันจะสำเร็จไม่ต้องไปยินดีอะไรว่าทำไมไม่ได้สักทีท้อใจจังเลยไม่เห็นมีอะไรไม่เห็นมโนภาพแบบเขาเลยเขาเห็นสีเสียงแสงกันทำไมเราไม่เห็นเลยไม่ต้องไปอยากเห็นอย่างคนอื่นเขามันไม่จำเป็นต้องเห็น เราปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมไปตามฐานะหน้าที่การงานของตน แล้วเราจะมีสติสัมปชัญญะในการครองตน อย่างน้อยที่สุดในการปฏิบัติธรรมถ้าไม่ได้บรรลุธรรมในชาติปัจจุบันอย่างน้อยที่สุดเราก็สร้างอินทรีย์บารมีอย่างเต็มเปี่ยมในการไปเกิดชาติต่อไปได้ เราสร้างอินทรีย์บารมีในการตายแล้วพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ อย่างน้อยที่สุดเราไปเกิดในสู่สุคติโลกสวรรค์อาจจะไปบรรลุธรรมในสุคติโลกสวรรค์ก็ได้ อย่าประมาทเตรียมไว้ก่อนรอไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปเกิดความครั่นคร้ามหวาดกลัว ต่อการที่จะปฏิบัติไม่ได้แต่อย่าเป็นผู้ที่ละเลย ต่อการที่จะไม่ทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่าละเลย ต้องทำให้เต็มที่ในปัจจุบันขณะ อาจารย์ขอให้กำลังใจทุกคนในการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเราต้องตั้งจิตตั้งใจในการทำให้เต็มที่อย่าประมาทอย่าเลินเล่อ มีความเพียรเผากิเลสมีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมเข้าถึงธรรมะคำสอนปฏิบัติแล้วเห็นตามธรรมสมควรแก่ธรรมตามที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ได้เดินถูกทางตามอริยมรรคมีองค์แปดไม่ผิดทาง ให้อินทรีย์บารมีของแต่ละคนเต็มในชาติปัจจุบัน ให้บรรลุก้าวล่วงเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่งในชาติปัจจุบันให้ได้ เดินสู่ความพ้นทุกข์มีทุกข์เหลือแค่เศษดินปลายเล็บมีสุขมากเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพี หาความทุกข์ได้น้อยหาความสุขได้ยาวนานอย่างมากมายมหาศาล เข้าใจในเนื้ออรรถเนื้อธรรมเพียงแต่การมีปัญญาให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมฟังธรรมเพียงไม่กี่บทฟังธรรมเพียงไม่กี่คำก็สามารถรู้ถึงการเข้าใจอย่างแจ้งแทงตลอดได้ในปัจจุบันแล้วสามารถนำธรรมนั้นไปปฏิบัติตามได้เพื่อละอกุศลเจริญกุศลทิ้งได้เร็วไวดุจกระพริบตา อาจารย์ขออำนวยอวยพรทุกคนให้ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมใครปฏิบัติธรรมดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละที่อกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปใครมีความทุกข์อยู่ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาในความทุกข์นั้นไปได้ด้วยดีโดยเร็วโดยบารมีธรรมที่เราปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมและบารมีธรรมของพระพุทธเจ้า ให้เราผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาอันตรายทั้งหลายทั้งปวงไปได้โดยเร็วพลัน ใครที่มีความทุกข์ไม่ว่าจะเรื่องใดทางกายทางวาจาทางใจ สุขภาพร่างกายหรือในเรื่องใดๆที่กำลังเผชิญอยู่ให้ผ่านโดยเร็ววัน มีสติสัมปชัญญะในการรับมือกับอุปัทวะปัญหาเหล่านั้นได้ถึงที่สุดแล้วขอให้ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ วันนี้ผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใดก็ขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะ อนุโมทนากับเจ้าภาพทุกคนด้วยที่เอาข้าวของเครื่องใช้อะไรอาหารการกินมาบริจาค ให้กับที่พวกผู้ปฏิบัติพวกเราได้รับประทานกันได้กินกันก็ขอให้อนุโมทนานะเหตุแห่งทานนี้จะทำให้เรามีเหลือเฟือมีมากมายมหาศาลนับไม่ถ้วนจากการที่ตั้งใจสละจาคะไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาอนุโมทนากับทุกคนที่ร่วมในการมาปฏิบัติตามธรรมนะและฝึกฝนอบรมตัวเองอนุโมทนาทุกคนในการสละตัวเองในการเดินทางมาเหนื่อยยากลำบากบางคนมาจากต่างจังหวัดหาที่พักที่ผ่อนอนุโมทนาในการสละจากการสละทุกๆการสละของแต่ละคนด้วยก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนนะ
แจกของตรงไหน แจกยาแก้ตรงไหนอาจารย์
ตรงนี้
แจกตรงนี้ใช่ไหมครับ
คนมาได้ป่ะลำบากไหม ลำบากไหม
ไม่น่าจะลำบากครับ
ก็เดี๋ยวอาจารย์จะแจก ของใครไม่รับออกได้เลยกลับได้เลย
ต่อแถวตรงนู้น
อาจารย์จะให้ด้วยมือของอาจารย์เอง
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบกัน
ไม่ต้องรีบต่อคิวตรงกลางอย่าชนกล้องเขานะ ไม่ต้องรีบของน่าจะพอแหละแต่ใครไม่อยากได้ รีบกลับเดินกลับก่อนได้เลย กลับก่อนได้เลยกลับก่อนได้เลย